ลูกกำนันก็จะเป็นไม้ กลับมาอายคนทั้งตำบล สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีแม่อ้อยด้วยนะจ๊ะสวัสดีมะครับสวัสดีแฟนคลับของน้องไรอันและก็ทุกท่านด้วยนะครับผม ปรบมือตามจังหวะได้นะครับผม ใจน้องเลยวกวนวกวนปล่อยให้รถยนต์ชนรถจักรยานพี่คนจนทนช้ำจนอ่านไม่สงสารพี่บ้างหรือไร เจ้าเองเดี๋ยวนี้ทำเมิน คงจะเพลินราศีเป็นคุณนาย สักวันเถิดนะน้องเจ้าจะร้องเมื่อเจอบ้านใหญ่ ลูกกำนันก็จะเป็นไม้ กลับมาอายคนทั้งตำบล
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับอะไรอะไรนะจ๊ะ
ครับ
อ๋อให้ให้ไปโน่นเหรอ
เอาให้ไปด้านล่าง
อ๋อ ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ถือว่ารอนักร้องด้วยกำลังแต่งตัวอยู่หนึ่งท่านครับขอบคุณมากพี่เอ็มครับ
ครับ ครับผม โอ้โหมารยาทดีแอะ
ครับก็เดี๋ยวนะครับก็ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆตอนนี้ บอกเลยว่าวันนี้คุ้มจริงๆนะครับเพราะว่านอกจากจะมีบอลเชิญยิ้ม
ครับ
นะครับแล้วก็น้องตรีชัยนรงค์แล้วนะครับ
อ่าฮะ
ครับ ยังจะมีเซอร์ไพรส์วันนี้ครับอาจารย์ออสโฟเอสด้วยนะครับผม
เพิ่งเดินทางมาถึงเลย
แหมไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
ขอกอดแม่อ้อยก่อน
แน่
ขอบคุณนะครับอันนี้คือกลุ่มแม่ๆน้องไรอันครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านครับที่
ขอบคุณ ครับ